สำหรับคนที่พลาดตอนต้นไลฟ์ไปนะครับอันนี้เป็นหนังสือความลับรหัสลับนะครับเดอะโคดบุ๊กของสนักพิมพ์วีเลนนะครับเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับรวบรวมประวัติศาสตร์ตั้งแต่ในอดีตเลยว่ามีการเข้ารหัสลับไขรหัสลับอะไรอย่างไงมีความสําคัญยังไงตั้งแต่สมัยก่อนตอนเขาทาสงครามกันหรือว่าจะรอบสังหารหรือว่าจะวางแผนลับอะไรแบบนี้รู้สึกก่ามันว้าวมากนะว่าคนสมัยก่อนลงทุนนุ่มากคือเขาจะต้องหาทางแอบซ่อนรหัสเพื่อที่จะเข้าไปในเมืองหรืออะไรอย่างนี้ให้ได้ในสมัยที่แบบเขายังคิดไม่ออกว่าจะเข้ารหัสกันยังไงดีีีกก็มวิธาร ซ่อนข้อความแทนด้วยกันแล้วไปจับคนมาคนหนึ bunu, oh, kind of like ่งแล้วก็คนหัวให้น oh ิ่งเลยสักข้อความลงไปบนหนังหัวพอสักข้อความเสร็จแล้วก็นั Ching ่งรอให้คนนั้นผมยาวผมก็งอออกมาเต็มหัวหมดแล้วอ่ะทีนี้คนอื่นก็จะไม่รู้ว่ามีข้อความอยู่บนหัวแอบลักลอบข้อเมืองไปได้ไม่มีใครรู้ว่าแอบเอาข้อความลับเข้าเมืองไปแล้วก็พอเข้าไปถึงแล้วก็ไปโดนจับโกนหัวอีกทีหนึ่งแล้วก็อ่านข้อความว่าอ๋อข้อความคือแบบนี้ค่อยๆถูกพัฒนาขึ้นมานะครับมีเล่าเรื่องสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมีเรื่องขอออองงงงะะไรรรรี้้ยเเลลล่่่่าาาาหืืมกทััปติ ทั้งเรื่องคณิตศาสตร์ทั้งเรื่องการเข้ารหัสไปหาซื้อกันได้ดิโค้ดบุ๊คโดยนายไซมอนสิงห์